สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอ้อยนะคะในช่องที่ดินสวยคนอุทัยนะคะวันนี้อ้อยจะพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะคะของตำบลเนินกว้าวนะคะ อำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะติดถนนเส้นทับทันโกกพระนะคะหรือเส้น3319นะคะ ซึ่งสามารถไปนครสวรรค์ได้หรือบิ๊กซีนครสวรรค์นะคะ หน้ากว้างของเรานะคะจะติดถนนอยู่ที่ 26 เมตรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าแปลงที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างติดถนน 26 เมตรนะคะแล้วก็ลึกเข้าไป 72 เมตรนะคะเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะคะจะเห็นได้ว่าพื้นที่ดินของเรานะคะแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะมี เหมือนตัวบ้านซึ่งเขาเคยอยู่ที่นี่แล้วเจ้าของที่ก็คือย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะเป็นคนแก่ก็เลยต้องย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนะคะไม่ได้มีการเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะถมสูงเสมอถนนแล้วนะคะ มีไฟฟ้ามีประปานะคะ ด้านหน้าแปลงของเราจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ จะมองเห็นวิวเขานะคะเดี๋ยวถ้าขึ้นภาพมุมสูงจะสวยนะคะ ในที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีต้นมะขาม1ต้นนะคะ ด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะคะจะมีสระลูกเล็กๆ1ลูกนะคะ เป็นสระน้ำนะคะ จะเห็นว่ามี เสาปูนนะคะ น่าจะเป็นเสาหลักเขต แต่ในสระเนี่ยไม่มีน้ำนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าทางที่ตะวันตกของเราน่ะเป็นฟาร์มเก่าฟาร์มไก่นะคะ แต่ตอนนี้ได้ไม่ได้มีการทำกิจการฟาร์มไก่แล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ขอบเขตของเรานี่ตรงเสานี้เลยนะคะ แล้วก็ ขึ้นไปด้านหน้า แปลงที่ดินของเรา ท่านใดนะคะที่ต้องการที่ดินผืนเล็กๆนะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ลองมาชมที่ดินแปลงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เจ้าของบอกขายไว้ในราคา 750,000 บาทนะคะ ถมแล้วนะ สนใจมาดูแปลงที่ดินนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0626146646 นะคะ หรือทัก ID Line มาที่ 0838795040 นะคะ ลองมาชมแปลงที่ดินก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ